สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่ร้านกาแฟ Like Up นะครับ เป็นเคยเป็นร้านกาแฟประจำนะครับ ตั้งแต่โอ๊ตมาอุดหนุนเขาเมื่อตั้งแต่ประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ในราคา สามสิบห้า บาท จนตอนนี้ขึ้นมาแก้วละประมาณ สี่สิบห้า บาทนะครับ ในเมนูปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นเมนูตอนนี้เขามีเมนูเพิ่มขึ้นหลากหลายนะครับ ก็จะประมาณบวกบวกบวกนะครับ ก็จะมีหลายเมนูเพิ่มขึ้น แล้วก็มี breakfast มีอาหารเช้า แล้วก็มี appetizer ของว่างด้วยนะครับ แต่คลิปนี้นะครับโอ๊ตมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ มองเห็นมุมเมืองอีกมุมเมืองหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นย่านชุมชนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโรงแรมนะครับ ซึ่งมันมีความรู้สึกว่าเป็น City Life นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับโอ๊ตออกมาทำธุระนะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีข้างในด้วยนะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็แต่ว่าเสียงเพลงมันจะดังนิดนึงนะครับ แต่ว่านะครับ ที่โอ๊ตมาที่นี่นะครับ แวะพักนะครับ ก่อนที่จะออกไปทำธุระนะครับ นี่นะครับ ก็คือบังเอิญว่านี่ก็คือเป็นรูปผลงานของโอ๊ตนะครับ เป็นรูปที่สมัยที่เรียนดีไซน์นะครับ อ่า กับที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็เรียนดีไซน์ ตรงนี้เป็นรูปที่แม่โอ๊ตชอบมากๆนะครับ ก็เราเรียนเสร็จแล้วก็ณตอนนั้นนะครับ โอ๊ตก็นะครับ ก็เอาใส่กรอบรูปไว้แล้วมันเก่าแล้วนะครับ แต่แม่บอกว่าพอดีเอาติดที่ใกล้ๆกับประตู แล้วพอปิดประตูแล้วมันตกลงมาแตกนะครับ แตกหลายปีแล้วนะครับ ในรูปแบบนี้เลย แตกแล้วแม่แม่บอกให้นะครับ ให้มาใส่กรอบนะครับ มาใส่กรอบไว้นะครับ ซึ่งย่านช้างเผือกจะมีร้านกรอบรูปที่โอ๊ตมาใช้บริการประจำนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปร้านกรอบรูปต่อนะครับ แล้วจะมีอีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปที่โอ๊ตเอามาจากประเทศนอร์เวย์เลยทีเดียวนะครับ เป็นรูปของแฟนของโอ๊ตนะครับ ซึ่งคบกัน ยี่สิบ ปีนะครับ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว เสียชีวิตก่อนช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นรูปที่แกยังวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็อยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้นะครับ ก็เอามาใส่กรอบรูปด้วยนะครับ อ่า แต่ก่อนนะครับ ถ้าพี่ๆมาไลฟ์สดของโอ๊ตถ้าสังเกตจะอยู่ติดที่ประตูห้องนะครับ แต่ตอนนี้โอ๊ตเปลี่ยนประตูห้องใหม่แล้วนะครับ ก็เลยใส่กรอบแล้วเดี๋ยวหาที่ติดอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้กำลังรีโนเวทหรือว่าปรับปรุงห้องห้องนอนใหม่อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือมีความรู้สึกดีนะครับ ตัวโอ๊ตเองเลยรู้สึกว่าโอ้โหเรา เราอยากจะเปิดร้านกาแฟเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเรามาเห็นร้านกาแฟหลาย ๆ ที่นะครับ น่ารักน่ารักนะคะ เพราะโอ๊ตเป็นคอกาแฟ แต่ว่า เรื่องของความ อร่อยโอ๊ตให้เป็นรองนะครับ โอ๊ตชอบบรรยากาศมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เปิดร้านกาแฟนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะเล็กๆนะครับ เราก็สามารถตกแต่งนะครับ ร้านกาแฟของเราให้น่ารักได้นะครับ เป็นความฝันอย่างหนึ่งนะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นอุ๊ย บังเอิญนะครับบังเอิญมากๆเลยรถตู้แวนตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับ เป็น แบบนี้นะครับ น่าจะเป็น House Car สามารถนอนพักได้นะครับ เป็นตู้แวนเนาะ อ่า นะครับ แล้วร้านนี้นะครับ ด้วยความที่ตอนนี้เป็นฤดูร้อนและร้อนมากนะครับ ร้อนมากที่สุดเลย นะครับ ก็เลยเขาติดเป็น สายที่มีละอองน้ำนะครับ เห็นแล้วก็อยากมีไว้ที่บ้านเนาะ เออเพราะว่าบ้านโอ๊ตก็เป็นร้านค้านะคะ เป็นร้านเช่าชุดแฟนซี แต่เราไม่ได้ตกแต่งให้สวยงามขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนลัดไปที่คูเมืองได้นะครับ การจราจรอาจจะไม่ติดขัดมากนัก เพราะเป็นถนนที่ แยกออกมานะครับว้าย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ซี